สวัสดีครับ รถสวยเข้าใหม่นะครับ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า นะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ด้านไฟหน้าจะเป็นไฟแบบปลายดาบปลายดาบซามูไรนะครับ ตัดกับสีโครเมียมนะครับ โครเมียมสีเงินนะครับ ตัดกับสีตัวรถได้ดีเลยนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ ดีไซน์สวยโมเดิร์นทันสมัยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้นะครับ เป็นโลโก้ของตัวเครื่อง วี วี ที ไอ นะ แล้วก็แถมมีตัวยางใหม่นะครับ ยางใหม่พร้อมกับแม็ก two-tone เป็นยางของมิชลินนะ ยางของมิชลินสวยๆ ใหม่มากๆนะครับ ผมบอกว่าถ้าใครได้ไปคันนี้บอกว่าเลยขับยาวๆไปเลยครับ ยางใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ตัวรถดีไซน์นะ เป็นดีไซน์แบบแบบโมเดิร์นเลยนะครับ minor change ไปเลย แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า แล้วก็ที่จับก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ โครเมียมดีไซน์มีมุมเว้าผิวไหวเหมือนสายน้ำนะครับ อืม กระจกเหมือนกระจกเดิมนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลย โอ้ รถเดิมๆเลย อ่า ผมรีวิวตามความจริงเนาะ รถมายังไงเรารีวิวอย่างนั้นนะ อ่า แล้วก็ด้านท้ายนะครับ จะให้มาเป็นไฟท้ายแบบซามูไรเห็นไหมปลายดาบซามูไรครับ พร้อมโลโก้โคโรนาโคโรล่า Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ รถปี สิบเก้า นะทุกคนไม่ รถไม่ใหม่ไม่เก่าเลยนะครับ ตัวนี้บอกไว้เลยว่าคนได้ไปคือคุ้มครับ พร้อมกับดีไซน์เรียบหรูดูแพงนะครับ มีเหลี่ยมบ้างมนบ้างนะครับ สลับกันไปเขาเรียกว่าการดีไซน์ออกแบบได้ดีมากๆ อืม ขับหรูดูแพงขับไปไหนคนก็ดูครับ ว่ารถมันสวยนะครับเพราะรถสวยจริง มาดูฝากระโปรงท้ายนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็เป็นแบบเดิม หัวน็อตไม่เคยขยับเลย เดิมจากโรงงานไม่เคยขยับไปทำทรงทำสีไม่เคยเลยนะครับ รถเดิมๆผมจับผมเช็คผมให้อันนี้ให้หมดแล้วนะ เช็คทุกจุดให้ลูกค้าหมดแล้วนะครับ ฝากระโปรงท้ายโครงเครื่องเราเช็คให้หมดแล้วของของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายหมดแล้วนะครับ อ่าผมเช็คให้ดูเลยเนาะว่ารถไม่เคยเปลี่ยนถ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่เคยเปลี่ยนหัวนงหัวน็อตไม่เคยเปลี่ยนเลยเดิมนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คขอบฝากระโปรงท้ายก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า อยู่เหมือนเดิมหมดเลย ภายในรถกว้างขวางนะครับ เก็บของได้เยอะแยะเลยนะครับ จะเก็บรองเท้ารองเท้ากระโปรงกระเป๋าอุปกรณ์ต่างๆ เก็บได้หมดเลยนะครับ เอาไปตีวงตีแบตไปแคมปิ้งแคมปิ้งนะครับ มาพร้อมกับ อ่า ตัวท้ายเดิมนะครับ ยาแนวเห็นไหมครับ ยาแนวที่ตัวตัวถังยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ล้ออะไรก็ยังอยู่ครบ เครื่องมืออุปกรณ์เปลี่ยนยกเป็นยางยังอยู่ครบอยู่ที่เดิมเลยนะ จะบอกว่ามีครบทุกอย่างพร้อมให้แล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวเหลือลูกค้ามาออกไปครับ มาขับออกไปเนาะ ก็ผมพร้อมที่จะให้ลูกค้านะครับ มาขับออกไปได้เลยนะครับ ใครสนใจอยากจะได้รถคันนี้นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ได้เลยนะครับ ที่เซลเป้เท่านั้นนะ รถเดิมรถดีต้องเซลเป้เท่านั้นนะครับ มาต่อต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นภายในรถนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ รอบกระจกไฟฟ้ารอบคันเลยนะครับ กระจกเปิดปิดกระจก อ่า ดีไซน์สีดำเทาตัดกันสีไข่ อ่า ตัดกันหมดเลยนะ ดูได้เลยภายในสะอาด ห้องเครื่องก็สะอาดสะอาดทุกอย่างครับกริปเรา ล้างรถให้หมดแล้วนะครับ เคลียร์ให้หมดทุกอย่างนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ ขับง่ายๆครับ ใส่เกียร์สตาร์ทได้เลยนะครับ บอกเลยคันนี้ ใครได้ไปก็ คุ้มมากๆ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนัง อืม เบาะหนังตัดกับสีตัวรถภายในเป็นสีดำเนาะดำตัด สีไข่นะครับ เกียร์ออโต้เบรกมือแบบดึง manual นะ มีช่องเก๊เก็บของด้วยอ่าเบาะด้านหลังนะครับ เราเอาไปซักเนาะไม่มีปัญหาอะไรครับวันลูกค้ามาจะส่งรถลูกค้าเนี่ยเราเอามาใส่ให้มันเดิมนะครับ เราแค่ไปทำให้มันสะอาดขึ้นนิดให้มันเนี้ยบขึ้นกว่าเดิมเฉยๆนะครับอ่า ภายในรถกว้างขวางนะ ลูกค้าดูได้เลยนะครับ บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆอ่า ดีไซน์ด้านหน้ารถซ้ายรถดูหรูดูแพงนะครับ ทันสมัยนะครับ ไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ฟังก์ชันที่เขาให้มาต่างๆเนี่ยนาฬิกาก็มีบอกวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth พร้อมกับมีช่องชาร์จ ชาร์จแบตด้วยแล้วก็เป็นแล้วก็มีสายพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับอ่า ก็เป็นช่องเป็น channel ของปรับโหมดแอร์นะปรับ ว่าช่องแอร์ช่องไหน ปรับความระดับความแรง ปรับความเย็นก็ปรับได้ที่ตรงนี้เลยด้านหน้านะครับ แล้วเป็นหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์เทาตัดดำนะ เกียร์ออโต้ อืม เราขายในรถเกรด A ไมล์ก็ไม่เยอะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดกิโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กให้ดูนะความปลอดภัยซ้าย ทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับ แอร์แบ็กมีให้ ครบปลอดภัยพร้อมกับช่อง เก็บของ นะครับ เก๊เก็บของ อืม แค่เปิดกดปึ๊บปิดง่ายๆครับ สวยหรูดูแพง บอกว่าดีไซน์ทันสมัยมากครับ เหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับ มีไฟภายในรถนะครับ อืม อันนี้เป็นไฟภายในรถเนาะ กลางคืนหาของไม่เห็นก็เปิดไฟเอาได้เลยนะครับ มีครบทุกฟังก์ชันนะครับ ตอบตอบโจทย์ทุกการใช้งาน อืม เรียกว่าไม่ขาดตกบกพร่องใดๆเลยนะครับ เป็นเก เกเป็นเกวัดด้วยนะ มีเกวัดเป็นแบบ เข็มเนาะ แล้วก็มีกระจกไฟฟ้า เอาไว้ปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ ไม่ต้องเอามือออกไปปัดนะ เราเอามือเราเนี่ยสามารถจะปรับโดยภายในรถนะครับกดเปิดกดปิด ก็สามารถจะพับเก็บกระจกได้เวลาจะจงจะจอดอย่างเงี้ยครับ เราก็กดปิดได้เลยนะครับ การกระจกมาไปชนกันกับคันอื่นเนาะทำให้สีรถเราถลอก อ่า เห็นไหมครับ จะปรับขึ้นปรับลงก็ได้ครับ กดปุ่มเท่านั้น แค่กดปุ่มก็ปรับขึ้นลงปรับลงได้แล้วนะครับ อืม ช่องเก็บของก็มี อ่า มีครบทุกอย่างครับ อันนี้ก็เป็น อ่า กระโปรงท้าย อันนี้ กระโปรงหน้า อ่า กดเปิดปิดที่สวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วตรงท้ายนี่จะเป็นช่อง อ่า ยู เอส บี สำหรับเอาเป็น fast charge เนาะ ไว้ให้คนขับ ท้ายคนขับ อ่า อันนี้เป็นภาพภายภายหน้าภายในรถเนาะมองจากด้านหลังครับมองจากความนั้นทางด้านหลัง ดีไซน์หรูๆเก๋ๆมาพร้อมตอนนี้มาถึงตรงจุดนี้ก็คือเป็นจุดหัวน็อต ของด้านหน้า ตัวเครื่องรถนะครับฝากระโปรงเดิมหัวน็อตไม่เคยขยับ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านหน้า
แก้มซ้ายแก้มขวาเดิม
ของภายในเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาหน้าคานนะครับ
เรียกว่าเดิมทั้งคันครับเดิมทั้งคันสนิท
หมุดเดิม ก็ยังอยู่เหมือนเดิมๆครับรถเราต้องเช็คหนึ่งร้อยห้าสิบจุดให้ให้ลูกค้านะครับ
น็อตตรงน็อตคาน ตะกงตะไก่อยู่ครบไม่เคยขยับเลยนะครับ
อ่ากองเดิมนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยโดนชนใดๆทั้งสิ้นนะ
น้ำมันกงน้ำมันเครื่องเราถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ของเหลวของเหลวทุกอย่างถ่ายหมดแล้วนะครับกององค์กองแอร์กองต่างเรียบร้อยหมดครับดูแล take care อย่างดีนะครับ
อืมนี่ครับผมก็เช็คให้หมดอย่างนี้เลยนะครับ เช็คให้หมดเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมแสดงว่าไม่เคยถอดไปทำสีหรือโดนชนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
หัวน็อต ไม่มีลูกบาดลูกคมไม่มีนะ เนียนกริบ
สติกเกอร์เดิมโรงงานมอกเห็นไหมครับยังอยู่
ฝากระโปรงก็เดิมเดิมหมดเลยสติกเกอร์ยังอยู่เลยเห็นไหมครับมก
ครบเลยนะครับ เดิมไม่มีพ่นทรงพ่นสีเก็บอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีย้อมแมวอะไรทั้งสิ้นเลย
สติกเกอร์มกยังอยู่ทุกอย่างยังแน่นเปี้ยเหมือนเดิมนะครับ
จะบอกว่าผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วลูกค้า
ยังแน่นเหมือนเดิมเลย
เห็นรีวิวยังไงนะครับรถ
อ่า
รีวิวยังไง เวลามารับรถก็อย่างนั้นเลยนะครับ
รับประกันครับขายรถเดิมงานเดิม
เรียกว่า before after เหมือนกัน นะครับ
ราคาดี
ด้านเครื่องข้างด้านในเครื่องภายในสะอาดนะครับภายในสะอาดกริบเลย
ไม่พรีเมียมไม่ขายครับประกันว่ารถเดิม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ท่านใดสนใจรถตัวนี้นะครับ
ใครสนใจโทรมาที่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปดเก้า
ก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์
สี่ แปดสี่แปดนะครับ
เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้าสี่แปดสี่แปดได้เลยครับ
รถคันนี้ราคา ไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ด้านหน้าเลยนะครับ